เหมือนเดิมครับมากับเซตเดิม แทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE 3
ยังตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ กัดแล้วนะครับกัดแล้วกัดแล้วส่งไปนะ
เอาปีกเต็มชิ้นละเท่าไหร่ เอา2 ชิ้นครับแล้วก็ข้าวเหนียว1
อาหารเช้าของคนตกปลาอย่างเราน่าจะดีที่สุดแล้ว
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับวันนี้ผมพาทุกคนมาแว้นมอไซค์อีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา6 โมงตรงนะครับดูดิ บรรยากาศ โคตรดีเลย ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับดูดิ สังเกตได้จากน้ำในคลองนะระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นแล้ว วันนี้ก็แว้นมอไซค์ครับอะไรที่อยู่ข้างทางตกหมดนะช่อนชะโดกระสูบกระสงอะไรเอาหมดเลย ขอให้เจอก่อนเถอะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมากับเซตเดิม แทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE 3ไปเช้าๆอย่างนี้ก็ ลองดูก่อนครับว่าจะเจอหรือเปล่าลองเลาะเข้าไปข้างในคลองนี้ดู หมายก็เหมือนเดิมครับโซนเดิมครับบ้านสร้างนครนายกนะไปลุยกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่าลุย
น่ามีจัดเลย โอ้ยกัดไม่โดน สวย โคตรน่ากัด ตุ่ม มาเร็ว ย้ำอยู่หลายทีโอ้โห ตัวปลา มาเร็ว
มาแล้วตัวแรกเช้าๆเลย มายาลาบนะครับ ออกเบ้าตาเลยแผลนี้ก็ ไม่น่าจะหลุดนะครับไปแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน P3 ข้างทางเลยเช้าๆนครนายกยังไว้ใจได้เสมอนะครับไปลุยกันต่อ
โอ้โหไม่มีหรอวะ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว ไปไหนแล้ววะ เงียบได้ไง สวยจัดเลย ตูม ตัวเล็ก น่ากัดสุดๆยังตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ กัดไป 2-3 ทีนะ อันนี้ อันนี้อันนี้ มาเร็ว ผมคาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับที่กัด ไม่โดนทีแรกนะที่ผมวัดไม่โดนนะ เต็มๆเลยครับมายาลาบแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน P3 ไปคลองน้ำน้อยๆอย่างนี้ก็ ลองตีย้ำๆดูครับเผื่อออกมากัดไปหากันต่อ โอ้โหหลุด โอ้โห ตัวเท่ากับเหยื่อเลยเมื่อกี้ มาแรกด้วย นี่คลื่นน้ำขยับนะเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่า ก็ให้ช้าเลยนะ ขี่เข้าไปดู กัดแล้วนะครับกัดแล้วกัดแล้วส่งไปนะ ไงไง ไง มาเร็วมาเร็ว โอ้โหไซส์นี้ ใจเย็นมากเลยตัวนี้ คือ จอด ยังไม่ทันได้ดับเครื่องรถเลยนะครับตีไปแล้วกัด แล้วก็ใจเย็นมากเลย ดูดิ ดันโลครับมายาลาบก็ไปในคอเลยไม่รู้จะปลดได้หรือเปล่าเนี่ย แน่นๆครับแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE3 ยอดไปหากันต่อ ของลอก ไป ชะโด ชะโดแน่ๆ ตัวป๊อก โอ้ ปล่อยให้ขย้ำแล้วนะเมื่อกี้ โอเคครับคลิปนี้ก็หมดเวลาแค่นี้ครับก็ต้องขอตัวกลับก่อนร้อนนะครับไม่ไหว อยู่นครนายกเมื่อกี้ฝนตกนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปราจีนบุรีนะดูแดดดิ กลัวไม่สบายมากเลยว่าไปตากฝนที่นครนายกมานะครับแล้วก็มาเจอแดดร้อนๆที่ปราจีนบุรีนะ ใครที่ออกหมาย แล้วเจอสภาพอากาศแบบนี้ก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ระมัดระวังตัวเองด้วยทั้งอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพร่างกายตัวเองนะถ้าร้อนไม่ไหวก็แค่ นั่งพักนะครับเข้าร่มก็รอให้มันแบบ แดดมันเบาหน่อยหรือแบบตอนเย็นหรือตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆออกตกก็ได้ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนกดกระดิ่งไว้รอเลยครับและนี่คือ 4Story ครับ